ในที่สุดพอต้องกลายเป็นผู้ป่วยฟอกไตมีความยากลำบากในการใช้ชีวิตอย่างไร เห็นปลายทางชีวิตแบบนั้นแล้วคุณผู้ชมหลายคนอาจจะมีความพยายามในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินมากยิ่งขึ้นครับ เป็นเวลาเกือบ10 ปีแล้วที่สิริพรเจริญโภคราชต้องเดินทางไปฟอกไตที่ศูนย์ฟอกไตเทียมมูลนิธิร่มไทรทุกวันจันทร์พุธและวันศุกร์ แม้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพราะใช้สิทธิประกันสังคมแต่ต้องเสียค่าเดินทางด้วยรถแท็กซี่ไปกลับเดือนละเกือบ 3,000 บาท การฟอกไตแต่ละครั้งกินเวลา 4 ชั่วโมงและทุกครั้งที่ฟอกไตเสร็จเธอจะมีอาการอ่อนเพลียจนเดินแทบไม่ไหว การปรับตัวช่วงแรกหลังต้องกลายเป็นผู้ป่วยไตวายทำให้เธอคิดฆ่าตัวตายแต่เมื่อยังต้องมีชีวิตอยู่ต่อทำให้เธอยังต้องดิ้นรน
ไม่มีปฏิทินจันทร์พุธศุกร์ชีวิตหายไปเลยอะ จันทร์พุธศุกร์ก็คือมอบให้ฟอกไตไปเลยอะ พี่ยังคิดว่าถ้ามันถึงวันนี้นะที่ฟอกมาแล้ว10 ปีเนี่ย พี่เขียนไอ้นี่นะพี่นำพินัยกรรมตายอะห้ามยื้อชีวิตอีกแล้วการฟอกไตเป็นการยื้อชีวิตเข้าใจป่ะแต่เราไม่คิดว่าจะต้องยื้อไปจน เป็นปีเป็นชาติอย่างเงี้ยนึกว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวไม่หายก็ตายนึกออกไหมล่ะแฟนพี่เป็นมะเร็งกับปีเดียวตายแล้ว
นอกจากค่าใช้จ่ายสิ่งที่หายไปจากปฏิทินชีวิตคนปกติก็คือเวลา 3 วันต่อสัปดาห์ที่ต้องฟอกไต
อ้วนไหมล่ะเนี่ย
ในอดีตสิริพรเคยเป็นผู้จัดการสายงานธุรกิจโลจิสติกที่สนามบินสุวรรณภูมิงานที่หนักและต้องเร่งรีบให้ทุกอย่างทันเวลาทำให้เธอไม่สามารถเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์และบ่อยครั้งเธอตามใจตัวเองด้วยการกินอาหารที่ชอบคือรสจัดเติมผงชูรสที่เธอบอกว่าเหมือนให้รางวัลกับชีวิตหลังจากทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อย
ทุกสิ่งอย่างเพื่อพาตัวเองไปเที่ยวโคตรมีความสุขเลยถามสุขก็ไม่ต้องพูดถึงแล้ว
ก็ต้องไปฟอก
ไปฟอกไต
สิริพรเริ่มต้นจากการเป็นความดันโลหิตสูงกระทั่งป่วยเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบพร้อมกับโรคเบาหวานจนในที่สุดน้ำท่วมปอดเกิดภาวะไตวายจนต้องฟอกไตตลอดชีวิต และต้องลาออกจากงาน ทุกวันนี้เธอต้องลดค่าใช้จ่ายด้วยการขายทรัพย์สินบางอย่างและมาอยู่ห้องเช่าในเคหะร่มเกล้าพร้อมทั้งต้องจ้างผู้ดูแล ก็ดูเหมือนว่าพี่ก็พยายามเชฟชีวิตให้มันพอดีแล้วก็มีความสุข
ลดขนาดลงเรื่อยๆไงซ้อมนอนลงไว้แล้วไม่ต้องกลัวสุดท้ายมันก็อย่างนี้แหละ พี่ถามหมอไงพี่ไปเจาะเลือดทุกครั้งอ่ะบางทีเจอหมอโรคไตอ่ะนะ แกก็จะบอกว่าอุ้ยคุณป้าเลือดดีมากเลยคุมอาหารได้เก่งมากนู่นนั่นนี่ ที่คุมอาหารน่ะไม่ใช่ว่าคุมนะถ้ามันไม่คุมแล้วมันแย่มันทรมานมันทรมานมากจริงๆนะคุณอาการเหมือนคนจมน้ำอ่ะเอางี้ละกัน ทั้งจะอ้วก
ถ้ากินตามใจปากอะนะอย่างว่า
ถูกค่ะ
ถ้ากินต้มส้มตำอะไรอย่างนี้
ไม่
กินไม่ได้เลย
กินได้ต้องทำเองไง
การเป็นผู้ป่วยโรคไตใช้ชีวิตไม่ง่ายแม้จะดีกว่าเมื่อ 20 ปีก่อนแต่ธนพลดอกแก้ว นายกสมาคมเพื่อนโรคไตหนึ่งในผู้ป่วยที่ร่วมต่อสู้เพื่อการเข้าถึงสิทธิ์ฟอกไตฟรีจาก 3 กองทุนไม่ปฏิเสธว่าสิทธินี้ทำให้ค่าใช้จ่ายการรักษาโรคไตในภาพรวมเพิ่มขึ้นและมองว่าการป้องกันโรคนี้คือโจทย์ท้าทายที่สำคัญ
โรคไตวายเนี่ยครับมันเป็นภัยเงียบ และปัญหาการเกิดโรคนี้ครับมันก็คือเกิดจากเรื่องอาหารการกินเนี่ยครับเรื่องการบริโภคอาหารซ้ำๆเช่น ส้มตำก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอาหารที่มีรสชาติ เค็มจัดหรืออะไรเงี้ยครับอันนี้ส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้เกิดโรคนะครับส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับอันนี้ฝากถึงพี่น้องประชาชนเลยว่าเราจะเห็นว่าเราเข้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยครับก่อนที่จะเลือกซื้ออาหารมาบริโภคนะครับช่วยอ่านฉลากสักนิดนึงดูฉลากสักนิดนึงว่ามันมีปริมาณโซเดียมเท่าไหร่
ธนพลยังมองไม่ออกว่าหากสภาพแวดล้อมในปัจจุบันยังเอื้อให้คนกินโซเดียมมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เด็กจนโตจำนวนผู้ป่วยโรคไตจะลดลงได้อย่างไรและย่อมส่งผลทั้งคุณภาพของสังคมไทยและภาระงบประมาณที่เพิ่มขึ้นจนกลายอีกปัญหาใหญ่ที่รัฐต้องเผชิญ
พอๆกัน
นับวันนะครับผู้ป่วยลักษณะแบบนี้อาจจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนอกจากในระดับบุคคลจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตให้มีความยากลำบากมากขึ้นแล้วหากต้องกลายเป็นผู้ป่วยที่ต้องฟอกไตนะครับอีกมิติหนึ่งก็กลายเป็นว่ารัฐโดยประเทศไทยเนี่ยที่มี3กองทุนสุขภาพอาจจะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ